สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอภิยาปกตู วันนี้จะมาคืออันขนมนมเนยอยู่ที่แสงจันทร์นะ วันนี้คุณเปรมก็ได้จากลากับการ เรียกว่าพี่บ้า ตายหาแล้ว เฮ้ยดูนะ อะไรเนี่ย แลนดิ้งหน่อยแลนดิ้งแลนดิ้งแลนดิ้ง ว้าว ดูนั่นนี่ผีเล่นโอ้โห
ไปไม่กลับมาใหม่ปะ
เหนียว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 โอ้